สวัสดีเพื่อน FC ผู้นิยมสะสม พระเครื่องเมืองไทย วันนี้ผมนำ พระ กุศะเล็กหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วสมุทรปราการมาให้ชมกัน พระองค์นี้เป็น เนื้อพระที่ ได้จากหลวงปู่ทองที่เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่เผือก เป็นเนื้อพระวัดระฆัง บางขุนพรหม ที่นำมาบดผสม พิมพ์ขึ้นเป็น พระรุ่นกุศะของหลวงปู่เผือก และหลวงปู่ทอง พระอาจารย์หลวงปู่เผือกก็ได้ปลุกเสกร่วมปลุกเสก พระรุ่นนี้ด้วย คือ ท่านสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจชาวบ้านที่มาช่วยขุดสระ น้ำของวัดนะฮะ พระรุ่นนี้เป็น พระที่เป็นเนื้อครู ที่นักสะสมพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหม จะได้ชมแล้วก็นำไปเป็นแบบอย่างในการ ค้นหาเสาะหา พระเครื่อง ของพระเดชพระคุณสมเด็จโตวัดระฆัง เนื้อเป็นวัดบางขุนพรหม ก็ งดงามนะครับก็ชมดูแล้วก็ ค่อยๆศึกษา หาความรู้ดูว่า เนื้อหาสาระของพระเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง นะฮะผม ค่อยๆขยับให้ดู สังเกตถึงความลึกนะครับความลึกของ แม่พิมพ์นะฮะที่กดลงไปนะครับที่เนื้อพระ กดลงไปก็จะให้เห็นถึงความลึกชัดนะครับ เนื้อหาสาระก็จะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณของวัดระฆังนะครับ ที่เอาไปใส่ไว้ในกรุวัดบางขุนพรหม ก็จะออกไปในลักษณะที่มีเนื้อหาเข้มข้นนะครับแล้วก็ มีขี้กรุ ชัดเจนนะครับสวยงาม งั้นค่อยๆสังเกตดูนะครับพระ พิมพ์กุศะของหลวงปู่เผือกเนี่ย นะเนื้อหาน่าสนใจ นึกนุ่มนะครับ แล้วก็ แบบพิมพ์ชัดเจนหลังจะแอ่นนะครับนิดหน่อยนะครับสังเกตนะครับ ความลึกชัดสำคัญนะครับ นะฮะสังเกตดูจะมีความลึก ที่ฐานนะครับ ลึกเข้าไป ให้เราได้สังเกตเห็นนะด้านข้าง ศอกขวานะครับก็จะเป็นหลุมลึกเข้าไปนะครับ ด้านบนนะฮะ เนื้อหาก็เหมือนกับ สมเด็จพระคุณพรหมเลยนะครับ ที่กรุนะครับ ชัดเจนสวยงาม ก็โอเคครับผมก็ เป็นคลิปสั้นๆของหลวงปู่เผือกนะครับวัด กิ่งแก้ว นะฮะงดงามนะครับ พี่น้องนักสะสม นิยมชมชอบพระเครื่อง เนื้อสมเด็จก็ ต้องเสาะหามาเป็นเจ้าของ ครอบครองขึ้นคอ เป็นเนื้อหาพระที่งดงามทีเดียว ครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ